สำหรับมือใหม่ที่ประสบปัญหาคลื่นรบกวนหรือ noise เกิดขึ้นนะครับ ลองใช้เทคนิคที่ผมแนะนำนะ มันจะช่วยแก้ปัญหาให้เราดีขึ้นมากเลยนะครับ จะดีกว่าที่เราไปแก้ปัญหาแบบด้วยตัวเองแบบผิดๆนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ แยมจาก หนึ่งเก้าแปดห้า Production นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่ากล้องเพื่อถ่ายวิดีโอในที่ที่มีแสงน้อยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ไปถ่ายงานวิดีโอมาแล้วนะครับ แล้วก็พบเจอกับปัญหานะครับ เวลาเราถ่ายในที่ที่มีแสงน้อย เราก็จำเป็นต้องไปเพิ่มค่าบางอย่างนะเพื่อชดเชยแสงทำให้ภาพนั้นสว่าง แต่ถ้าหากเราปรับเยอะเกินไปนะครับทำให้เกิดคลื่นรบกวนหรือ noise เกิดขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีการตั้งค่าที่ถูกวิธีเพื่อเอามาให้มือใหม่ได้แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องตั้งค่ากล้องวิดีโอของเราเนี่ยให้เป็นระบบ manual ก่อนนะครับ ก็คือการปรับตั้งค่ากล้องเองนะครับ เราจะสามารถปรับค่าต่างๆ ได้อิสระนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับกับ ห้า วิธีการตั้งค่ากล้องวิดีโอสำหรับการถ่ายในที่ที่มีแสงน้อยนะครับ อันดับแรกก็คือ frame rate ครับ ให้เราตั้งค่าไปที่ ยี่สิบห้า frame rate ในระบบ PAL นะครับ มันจะเป็น frame rate ที่สว่างที่สุดและเหมาะกับการถ่ายภาพวิดีโอ และก็ยังเป็นมาตรฐานของงานวิดีโอที่ใช้กันทั่วไปนะครับสำหรับ frame rate นี้นะครับทำไมต้องใช้ระบบ PAL นะครับ ระบบ PAL เนี่ยเวลาเราเจอไฟที่เป็นไฟฟลูออเรสเซนต์อย่างเงี้ยครับ ภาพเนี่ยมันจะไม่กระพริบนะครับ และข้อสองนะครับก็คือ shutter speed ครับ shutter speed เนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับ frame rate นะครับก็คือเมื่อเราใช้ frame rate ที่ ยี่สิบห้า frame rate แล้วนะครับเราก็ต้องตั้งค่า shutter speed ให้เป็น สอง เท่าของ frame rate นะครับก็คือ หนึ่งต่อ ห้าสิบ นะครับยิ่ง shutter speed น้อยเท่าไหร่นะก็จะทำให้ภาพเนี่ยสว่างมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่การที่เราอิงตาม frame rate ที่เราตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้า แล้วมาใช้ shutter speed ที่ ห้าสิบ แบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ภาพที่ออกมานะครับ smooth ดูเป็นธรรมชาติตามกฎ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดีกรีที่เป็นมาตรฐานของวงการการถ่ายภาพวิดีโอใช้กันนะครับ และข้อสามนะครับก็คือรูรับแสงหรือ f-stop นะครับการถ่ายภาพในที่ที่มีแสงน้อยแบบนี้นะครับเลนส์ก็สำคัญเช่นเดียวกันครับยิ่งเลนส์ที่มี f ตัวเลขน้อยๆเท่าไหร่นะครับมันก็จะทำให้ภาพเนี่ยสว่างมากขึ้น แต่ว่าเลนส์ที่มีรูรับแสงน้อยๆแบบนี้นะครับราคาเนี่ยก็สูงมากขึ้นนะครับผมจะแนะนำนะครับถ้าเราเนี่ยไม่มีงบประมาณเยอะนะครับผมก็แนะนำไปที่ f หนึ่งจุดแปด ไปถึง เอฟ สี่ นะครับพอที่จะถ่ายทำวิดีโอในที่ที่มีแสงน้อยได้นะครับ และข้อสี่นะครับ ไอ เอส โอ อันนี้เป็นค่าที่สำคัญมากๆ เวลาเราถ่ายในที่แสงน้อยแบบนี้นะครับ เราก็จำเป็นต้องดัน ไอ เอส โอ เนี่ยให้เพิ่มสูงขึ้นกว่าปกตินะครับ และก็สามารถปรับได้เยอะตามที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้าหากเราปรับเยอะเกินไปนะครับ ไอตัวที่มีปัญหานะครับก็คือ noise หรือคลื่นรบกวนเนี่ยก็จะมานะครับ ผมจะแบ่ง segment ของกล้องนะครับในการปรับ ไอ เอส โอ ในที่ที่มีแสงน้อยแบบ max สุดที่ผมเคยทำมา และมันเกิดน้อยน้อยที่สุดนะครับ ผมจะเรียงลำดับ segment ตามเซ็นเซอร์ของกล้องเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ Micro Four Thirds ครับ เวลาผมเจอในที่แสงน้อยเนี่ยผมจะปรับค่า ไอ เอส โอ เนี่ยไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ noise เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่เยอะมากนะครับ มันยังสามารถพอรับได้นะครับ และต่อไปนะครับก็เป็นเซ็นเซอร์แบบ เอ พี เอส ซี นะครับให้เราปรับตั้งค่า ไอ เอส โอ ให้ไม่เกิน สามพันสองร้อย ครับ จากการที่ผมใช้มานะครับ ไอ เอส โอ ของ เอ พี เอส ซี เนี่ยครับมันสามารถที่จะเพิ่มได้มากขึ้นกว่า Micro Four Thirds แล้วนะครับการปรับตั้งค่าไปประมาณนี้ noise เนี่ยก็จะเกิดไม่เยอะนะครับและต่อไปนะครับเป็นกล้องที่มีเซ็นเซอร์แบบ Full Frame นะครับให้เราปรับการตั้งค่า ไอ เอส โอ ให้ไม่เกิน หกพันสี่ร้อย นะครับเซ็นเซอร์ Full Frame เนี่ยมันรับแสงได้เยอะนะครับแล้วมันก็สามารถจัดการคลื่นรบกวนได้ดีนะครับพอไล่เรียงมาแบบนี้นะครับก็จะมีหลายคนนะครับที่จะบอกว่าอ้าวถ้าเราจะเพิ่มมากกว่านี้ไปไม่ได้เหรอต้องบอกเลยนะครับว่าก็ได้นะครับก็คือสามารถที่จะปรับได้เลยนะครับแต่พอเราปรับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับ noise นะครับหรือคลื่นรบกวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้นะครับเราก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองสเปคกล้องและเทคโนโลยีกล้องนะครับเพราะบางกล้องบางรุ่นเนี่ยฮะมี base ไอ เอส โอ ที่ สอง ค่า ค่าแรก แปดร้อย ค่าที่ สอง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย อะไรแบบนี้นะครับมันจะสามารถทำให้เรายืดหยุ่นในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นะครับดังนั้นนะครับเรื่องของ ไอ เอส โอ เนี่ยสำหรับผมที่ให้ไปนะครับก็เป็นแค่เพียงหลักการนะครับในการยึดถือนะครับไม่ได้อิงกับเทคโนโลยีกล้องที่มันมีความแตกต่างแต่ละรุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นค่าแบบกลางๆจากประสบการณ์ที่ผมใช้แล้วกันนะครับ และข้อ ห้า นะครับก็คือการเลือกใช้ Picture Profile ครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่า Picture Profile คืออะไรนะครับ Picture Profile เนี่ยมันก็คล้ายๆกับฟิลเตอร์นะครับแต่ว่าบาง Picture Profile เนี่ยก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ Dynamic Range ของกล้องนะครับ Dynamic Range ก็คือการเก็บรายละเอียดในที่มืดและในที่สว่างนะครับใครที่ใช้กล้องเซ็นเซอร์ที่ไม่ได้ใหญ่เท่า Full Frame นะครับอาจจะเป็น เอ พี เอส ซี หรือ Micro Four Thirds ผมมี trick ส่วนตัววิธีการเลือก Picture Profile สำหรับกล้องมีค่าสีที่ แปด บิตนะครับก็คือการพยายามเลือก Picture Profile ที่มี contrast จัดๆหน่อยนะครับเพราะว่าตัว contrast นะครับมันจะช่วยไปกลบ noise ครับแต่ว่ามันก็เล็กน้อยเท่านั้นนะครับก็ยังดีนะครับกว่าที่เราจะไปเลือก Picture Profile ที่มี contrast ไม่เยอะนะครับมันจะทำให้เราเห็น noise ได้ชัดมากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ใช้กล้องที่เป็นเซ็นเซอร์ Full Frame ถ่ายวิดีโอแบบ สิบ บิตได้นะครับ และมีทักษะในการแก้สีผมก็แนะนำนะครับ ให้เลือก Picture Profile ไปที่ Log File ครับทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้ Picture Profile ที่เป็น Log File ในการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยนะครับ โดยการถ่าย Log File นะครับ หลายๆ คนก็จะรู้นะครับว่าโอ้โหมันเนี่ยจะกินแสงมากๆเลย เราจำเป็นต้องดันแสงให้เยอะขึ้นนะครับ และยิ่งเรามาถ่ายในที่ที่มีแสงน้อยแบบนี้ด้วยแล้วนะครับ ถึงว่ามันจะทำให้เกิด noise เยอะขึ้นในการถ่าย log file แบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่แลกมานะครับ มันก็คุ้มค่านะครับที่จะเอามาใช้งานนะครับ มันจะสามารถเก็บรายละเอียดได้เยอะนะครับ แต่ก็ต้องไม่ได้มืดเกินไปนะครับ คือพอมีแสงบ้างนะครับ เพื่อที่จะถ่ายภาพพอเห็นหน้าเห็นตา พอเห็นวัตถุนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ให้เราอิงกับ base ไอ เอส โอ ในการถ่าย log file ด้วยนะครับ พอเราถ่ายมาแล้วนะครับ การเก็บรายละเอียดที่มากขึ้นในที่ที่มีแสงน้อยนะครับ เราสามารถที่จะเอาไปเข้าโปรแกรมตัดต่อโปรแกรมแต่งสีนะครับ อย่าง Premiere Pro หรือ DaVinci Resolve นะครับ อันนี้เราสามารถเอาเข้าไปแต่งสีเพิ่มเติมได้ พวกโปรแกรมพวกนี้สามารถลด noise ได้นะครับ เราก็จะเอาวิธีการตรงนั้นนะครับ มาจัดการกับไฟล์วิดีโอที่เราถ่ายมานะครับ มันก็จะช่วยลด noise ในภาพวิดีโอของเราได้นะครับ และผมขอแถมอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นข้อที่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จเลยครับ ก็คือการจัดไฟครับ ถ้าหากเราไปถ่ายในที่ที่มีแสงน้อยนะครับ และเรามีไฟตัวเล็กๆสักตัวหนึ่งเอามาใช้เพิ่มแสงวัตถุที่เราถ่ายนะครับ มันก็จะทำให้การถ่ายในที่แสงน้อยของเราเนี่ยหมดปัญหาไปได้เลยครับโอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่นะครับที่ประสบปัญหานี้นะครับ ลองใช้เทคนิคที่ผมแนะนำนะครับ เอาไปใช้งานดูนะครับ มันจะช่วยแก้ปัญหาให้เราดีขึ้นมากเลยนะครับ จะดีกว่าที่เราไปแก้ปัญหาแบบด้วยตัวเองแบบผิดๆนะครับ โดยที่เราไม่ได้รู้วิธีการตั้งค่าที่ถูกต้อง และหากใครมีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยครับ ถ้าไหนผมรู้เนี่ยผมก็จะเข้ามาตอบนะครับ และใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม หนึ่งเก้าแปดห้า Production นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ ผมก็จะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับการถ่ายทำถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพนิ่ง และข่าวสารวงการกล้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ